ใกล้กันเข้ามาทุกทีแล้วกับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก นี้จัดขึ้นที่เมืองริโอเนจาเนโรประเทศบราซิลที่สภาพอากาศไม่ค่อยต่างจากประเทศไทยมากนักอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาในเวลากลางวันเพราะฉะนั้นทำให้นักกีฬาหลายๆชนิดไม่ค่อยมีความกังวลสักเท่าไหร่ไม่เว้นแม้แต่กีฬาในร่มอย่างกีฬาแบดมินตัน กีฬาแบดมินตันหากผู้ที่เคยสัมผัสกับกีฬาชนิดนี้จะรู้ว่าสภาพอากาศที่หนาวหรือเย็นจัดส่งผลต่อแรงลูกขนไก่ที่กระทบต่อแร็กเก็ตจะมีความฝืดมากกว่าสภาพอากาศที่ร้อนเพราะหากที่ตราบใดอุณหภูมิยังคงสภาพเป็นแบบนี้นักกีฬาแบดมินตันไทยที่รับเลือกเป็นตัวแทนคงจะได้เปรียบไม่น้อยซึ่งในปีนี้ทัพขนไก่ไทยได้รับสิทธิ์เข้าแข่งขันเกือบทุกประเภทประกอบไปด้วย ประเภทหญิงเดี่ยวน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ชื่อนี้การันตีผลงานคุณภาพด้วยการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการระดับซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการติดเป็นคนแรกของโลกประกอบด้วยการแข่งขันอินเดียโอเพ่นต่อมามาเลเซียซุปเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ตามด้วยสิงคโปร์โอเพ่นซ้ำยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวคนแรกของไทยที่ทำอันดับขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้สำเร็จโดยรัชนกเปิดเผยว่าตนเองตั้งเป้าไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะต้องคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ให้ได้ซึ่งจากความรู้สึกของแฟนๆแบดมินตันนั้นรัชนกถือเป็นความหวังสูงสุดของนักแบดมินตันไทยปัจจุบันรัชนกทำอันดับติดเป็นมือวางอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของรายการเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าสาวบ้านขนมหวานจากสโมสรบ้านทองหยอดคนนี้จะสามารถทำได้หรือไม่ ต่อกันที่พีทพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุขหญิงเดี่ยวปัจจุบันมืออันดับ สิบหก ของโลกเธอคนนี้ถือว่าโชคดีเนื่องจากทางคริสตี้กิมัวหญิงเดี่ยวจากสกอตแลนด์พาทายกับคาโรเนียมารินมืออันดับสองของโลกจากสเปนทำให้ทางคริสตี้ไม่สามารถขยับอันดับขึ้นมาเป็นอันดับ สิบหก ของโลกได้สำเร็จซึ่งตามกฎนั้นแต่ละประเทศจะมีนักกีฬาประเภทเดียวกันได้เพียงชาติละสองคนเท่านั้นจึงส่งผลให้สาวไทยถูกขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของโควต้าโอลิมปิกอีกด้วยอย่างไรก็ตามพีทพรทิพย์ถือเป็นนักกีฬาที่ดูแลสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีตีอึดตีอดทนตีได้แรงไม่มีหมดซึ่งถือเป็นอีกคนที่น่าลุ้นมากทีเดียว ประเภทชายเดี่ยวพี่แมนบุญศักดิ์โพสนะซึ่งในรายการเก็บคะแนนสะสมรายการสุดท้ายบุญศักดิ์โพสนะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกโดยการลงแข่งขันรักษาคะแนนเก็บระดับซุปเปอร์ซีรีส์และกรังปรีโกอย่างต่อเนื่องบวกกับดูแลรักษาสภาพร่างกายเป็นอย่างดีซึ่งการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวจะลงทำการแข่งขันอีกด้วย ประเภทหญิงคู่ ปอป้อซับซิรีแต้รัตนชัยกับเอิร์ธพุทธิตาสุภจิรกุล คู่นี้คว้าสิทธิ์ได้ในการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียรอบ แปด คู่สุดท้าย ด้วยการเอาชนะเดลล่าเฮริสกับปรูตีซารีจากอินโดนีเซีย เป็นผลให้มีคะแนนอันดับเพียงพอที่จะเข้าแข่งขันโอลิมปิก ด้วยการวางเกมที่ดีของปอป้อบวกกับรูปร่างที่สูงโปร่งของน้องเอิร์ธอาจทำให้คู่นี้เป็นอีกคู่ที่น่าลุ้นเช่นเดียวกัน ประเภทคู่ผสม อาร์ตบดินทร์อิสระกับเอ็มสาวิตรีอมิตรพ่าย จะไม่พูดถึงคู่นี้ก็คงจะไม่ได้ เพราะด้วยระดับการตีของเจ้าอาร์ตบดินทร์ที่มีลูกตบที่ดุดันน่าเกรงขาม โด่งดังมาจากกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบสอง รอบที่แล้ว จับคู่กับเอมณีพงศ์จนได้ฉายานักฆ่าหน้าทารกจากสื่อต่างชาติมาแล้ว ยิ่งครั้งนี้ยิ่งจับคู่กับสาวิตรีที่มีรูปแบบการตีคล้ายๆกับเอมณีพงศ์วางเกมได้อย่างฉลาดเฉลียว เลี้ยวหลบปั่นหยอด ชงให้อาร์ตบดินทร์ได้ขึ้นตบโชว์พลังกันอีกแน่ๆ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าคู่นี้ไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไง แฟนๆแบดมินตันชาวไทยคงจะถูกอกถูกใจกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะลงสนามเมื่อไหร่ อาร์ตบดินทร์ก็ไม่เคยเล่นให้แฟนๆได้ผิดหวัง งานนี้สนุกแน่ๆ ยังไม่หมดแค่นั้น อาร์ตบดินทร์กับต้นน้ำนิพิพลพวงพั่วเพชรยังอาจได้ลุ้นแข่งขันในประเภทชายคู่ อันเนื่องมาจากว่าทางชายคู่จากประเทศรัสเซีย อีวานโซโซนอฟ ที่จับคู่กับวลาดิเมียร์ อีวานอฟ มีอาการบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าขวาขาด จนถึงขั้นต้องผ่าตัดจากการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์ยุโรป ซึ่งต้องดูกันอีกครั้งในการยืนยันต่อสหพันธ์แบดมินตันโลกในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายที่ต้องส่งคำตอบที่ชัดเจน หากทางรัสเซียถอนตัวด้วย เราจะได้สิทธิ์ลงทำการแข่งขันชายคู่เพิ่มไปโดยปริยาย ซึ่งทางโค้ชอุดมเหลืองเพชราภรณ์ผู้ฝึกสอนแบดมินตันทีมชาติไทยเปิดเผยว่า หลังจากการแข่งขันรายการไทเปโอเพ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม จะมีแผนพาทัพนักแบดมินตันไทยไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับสภาพอากาศที่เหมาะสม และคล้ายกับริโอเนจาเดโร นั่นก็คือกิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชสีมา และพร้อมออกเดินทางไปที่ประเทศบราซิลในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ล่วงหน้าประมาณ สิบ วัน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่ช้าและเร็วจนเกินไป
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มซ้อมได้ เกือบจะเรียกว่าปกติแล้วนะครับ เนื่องจากบางคนอย่างแมนกับพีทเนี่ยมีการบาดเจ็บอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมได้เต็มที่แล้วครับ ก็จะมีเหลือเจ็บที่ข้อเท้าอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ก็ซ้อมได้เต็มโปรแกรมทุกอย่างแล้ว คือตอนนี้เราก็ซ้อมอยู่ที่สมาคมตามปกตินะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่ แต่ว่าเผอิญที่พักมีปัญหาก็เลยก็เลยซ้อมที่สมาคมอยู่ต่อ แล้วเราสิ้นเดือนนี้ก็จะไปแข่งอุ่นเครื่องที่รายการไทเปโอเพ่นนะครับ ก็จะเป็นรายการเดียวที่เราจะมีการอุ่นเครื่อง แล้วก็หลังจากกลับจากไทเปมาเราก็จะเก็บตัว ตามแผนการก็จะไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่ จนถึงก่อนไปโอลิมปิกเลยครับเราก็จะวางโปรแกรมเต็มโปรแกรมเลยก็คือแล้วนักกีฬาทุกอย่างพร้อมหมดนะฮะก็จะมี ทั้งอาหารอะไรต่างๆจัดไว้ให้เรียบร้อยด้วยทุกอย่างครับก็ อ่า ใช่ครับก็จะซ้อมเต็มที่แล้วก็นักกีฬาก็จะได้พักผ่อนเต็มที่ด้วยก็คือจะไม่ให้นักกีฬาออกไปไหนเลยก็ก็คือถ้ามีธุระจริงๆโค้ชก็จะ เป็นคนจัดการให้ครับคือต้องรอเดือนกรกฎานะครับก็ก็ก็ผมก็ไม่ทราบเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทาง บี ดับเบิลยู เอฟ ก็ต้องเขาจะประกาศตอนนั้นนะครับ คือตอนนี้เราต้องเตรียมว่าได้ได้เล่นก่อนนะฮะตอนนี้เราก็ต้องเตรียมทั้งประเภทชายคู่ด้วยแล้วก็คู่ผสมนะควบคู่กันไปครับ ก็ แมตช์ไทเปนี่จะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องซึ่งคิดว่านักกีฬาเราได้เก็บตัวฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วคิดว่าก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับเป็นการทดสอบนะครับก็จะได้ ประมวลเอาภาพว่า ข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดท้ายก็อยากให้แฟนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้นักกีฬาของไทยเราทุกคนที่ไปแข่งขันนะครับ
ด้านความหวังอันดับหนึ่งนั้นคงไม่พ้นประเภทหญิงเดี่ยว ซึ่งหวังไว้กับน้องเมรัชนกและพีทพรทิพย์รองลงมานั่นก็คือคู่ผสมชายเดี่ยวและต่อด้วยหญิงคู่ ฝากแฟนๆแบดมินตันร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยที่รับหน้าที่เป็นตัวแทนในการแข่งขันโอลิมปิกหลังจากนี้ ทั้งหมดทั้งมวลคงจะทุ่มเทกับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลงานได้ออกมาอย่างดีที่สุด ซึ่งไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนั้น ก็ควรจะร่วมให้กำลังใจ เพราะนักกีฬาก็พร้อมที่จะทำผลงานให้ได้อย่างเต็มที่ ประชาชนชาวไทยจะไม่ร่วมเชียร์จะไม่ร่วมใจกันได้อย่างไร